เทคที่ 48 จากการสร้างปืนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์ปืนนี้ปรับส่วนผสมไปแล้วกว่า 90% และนี่คือการทดลองครั้งแรกของปืนเลเซอร์ที่ปรับส่วนผสมไปแล้ว 90% โว้ว เดี๋ยวนะ เจ้ามนุษย์ต่างดาวแกคือใครน่ะ ฉันสร้างปืนข้ามมิติอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นี่ฟิน เราเคยเจอกันที่งานฟิลดิมอร์รูสอวอร์ดไม่ใช่เหรอ จะเรียกฉันว่ามนุษย์ต่างดาวทำไม แล้วว่าแต่นายช่วยส่งฉันไปที่โลกเดิมของฉันได้ไหม ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่รู้ด้วยว่าโลกนายคือโลกอะไร และตอนนี้ฉันปวดหัวแล้วเนี่ย นายอธิบายได้ไหม ก็อธิบายได้นะ แต่ว่ามีที่นอนแล้วก็ที่นั่งให้ฉันไหม พอดีว่าฉันเมื่อยอะ อ๋อ โอเค นายแค่จะบอกว่านายมาจากอีกมิติหนึ่ง และนายต้องการกลับบ้าน ใช่ แล้วนายจะเข้ามาในมิตินี้ทำไม นายต้องเข้าใจก่อนนะว่าฉันหลุดเข้ามาอีกมิติหนึ่ง แล้วพอนายเปิดประตูมิติ ฉันก็คิดว่านายจะทำให้ฉันกลับไปในมิติเดิมของฉันได้ ฮะ นั่นมันแปลกๆนะ ที่ว่านายจะขอความช่วยเหลือจากฉัน ก็จริงไหมล่ะ แต่พอฉันดูดีๆแล้วเนี่ย เจ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่สามารถใช้งานได้อย่างปกติ แต่มิติที่ฉันไปมันไม่เคยเจอมาก่อน และใช่ ฉันไม่รู้ว่ามิตินั้นคือมิติอะไร แต่มิตินี้มันบอกว่าตอนนี้คือปี ค.ศ. 2018 โอ้ อุปกรณ์นั่นเจ๋งดีนี่ แล้วใครทำให้นายล่ะ ตัวนายเองนั่นแหละนะฟิน จากปี 2020 ตอนนั้นนายคงประดิษฐ์อุปกรณ์ได้เยอะแยะมากมายแล้วล่ะ โอ้ ว้าว แต่ตอนนี้ฉันคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าหากว่านายบอกฉันมันก็จะไม่เกิด ใช่ ฉันก็คิดว่าตอนโตไปฉันจะไม่ต้องมาประดิษฐ์อุปกรณ์อะไรไร้สาระอีกแล้วล่ะ แต่ว่ามันคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง มันก็แย่จังเนาะ ว่าไหม ใช่ งั้นราตรีสวัสดิ์ก่อนละกัน ราตรีสวัสดิ์เช่นกัน